AOMD นะคะสำหรับการวางทิศทางให้กับคอนเทนต์ของคุณค่ะ เริ่มที่ตัว A ค่ะ Audience Audience ในที่นี้ไม่ใช่แค่เพศอายุนะคะ แต่เป็นกลุ่มไหน วัยไหนต้องเจาะลงไปค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มีการ fragmentation หรือการแตกออกของความสนใจค่ะ อย่างเช่น คุณจะคุยกับ Gen Z ต้องเจาะลงไปค่ะว่าเป็น Gen Z มัธยมนักศึกษาเพื่อที่เราจะเสิร์ฟคอนเทนต์ได้ถูกจุดตรงใจเขานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคือตัว O Objective แน่นอนค่ะ ทุกครั้งที่เราทำการตลาดหรือทำคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมีจุดประสงค์ แต่จุดประสงค์ของคุณในรอบนี้ครั้งนี้ต้องชัดเจนค่ะ ข้อมูลในยุคนี้มันเยอะมากๆค่ะ เราต้อง scope ขมวดปึ้งให้จบนะคะว่าเราต้องการทำอะไรกันแน่ M ค่ะ Message ค่ะ1คอนเทนต์เท่ากับ1 topic เท่านั้น อย่าพยายามยัดข้อมูล อย่าพยายามเสิร์ฟข้อมูลเยอะเกินไป เอาให้ชัด เอาให้สั้น เอาให้กระชับนะคะ เพราะว่าคนต้องการที่อะไรที่รวดเร็วเข้าใจง่ายนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือ D ค่ะ Data Data ในที่นี้ไม่ใช่แค่ข้อมูลหลังบ้านนะคะ แต่ต้องเป็น Data ด้าน Insight หรือความรู้สึกด้วย เขาคอมเมนต์อะไร เขาแชร์ไปไหน สิ่งเหล่านี้ค่ะจะสะท้อนพฤติกรรม สะท้อนสิ่งที่เขาคิด สะท้อนความรู้สึกที่เขามีต่อคอนเทนต์ของเรานะคะนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมา analyze และพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปค่ะ ใครที่อยากจะทำคอนเทนต์ให้ปัง วางกลยุทธ์ให้เลิศเอาโมเดลนี้ไปใช้ หรือถ้าใครอยากปรึกษากับเราก็มาได้ที่ Mahasajan Idea ค่ะ และนี่ก็คือโมเดล